มาเด็กๆกัเลยอยากใ้เด็กกน้มาดีเลยอ่อมมุ้นิตเต้่โนณลเห็นบ่นี่นนาก็เดนกันอ้าวมึงน่มึงน่เห็นบ่กลุ้งนี่มาแลวพี่องเห็นบ่ ปากระแตปากระแตได้แล้วา,า่มาหนงจะปะ่าโบสิกวาป่าสิกวาก็นี้ชิโน่ชิโน่คือป่า หลานนะคะพี่นางแต่พี่นางกับพญางก่อนรเลยพ่อกอันนี้เบาลิงเบากรอบพูดเละเอาหนา้าพูดเละพิษอันทงหน้านี่ไปจังน้อยบอ่นอันนั้นนะโมยนะบ่นหอาจีซอนบ่นดาวไปหาน้อไม้มือนนั้นนะนพี่น,น้อยเอากระชีลงพูดเละอันอน,น,นี้กระย่างห้ามทงนี่ไปน้อยนึงกระหอดเนาะตอนนี้ก็มาอหอดโฮยแล้วน้ำก็แห้งหลายแล้ว

มินุงชึ้นเที้วไหมแมแม่หมานแหงะเลยมีแต่เบอร์ตรงมีก <c ười> ุ้งจิ้ตออโอ้ยชอนบุลรกน้ำไปนี่เบาๆสีลงป่ะน้ำกุ้งบุกน้ำน่นี่น่น่ตายตาย

สีดำพี่น้องเอ้ยอ่อใหญ่ๆนิดๆบ่ได้มาแต่เฮิงอย่าว่าบ่มีมามีคือเก่าน้ํามัอ้ําแหงอืน้แห้งแล้วเอาเอาลายๆเอาเครือกระต่ายนี่ตาย้เครือกระต่ายใหญ่นเบ่ธรรมดาเลได้นี่ เนี่ยไม้นี่กระเพาะเนี่ยน,นี่ปากระถืปากระเว่บปปากข้าของคุงกระถืหัวตัวบนญ่ตัวนี้สิ có nhảy thế, Linh ơi mày đi Go. tơ máy tơ em cái này Này, chú hát tôi hòn hân mì được cùng nhu hơi hứa bóng hứa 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 เอามากานกลางคืนนะยังโคมนะแดดไดร้อนเ่กุ้งกุ้งกุ้งนิ่งๆขอผมหน่งดูนิ่อ้หนึ่งกวันนี้เชื่อ นี่บุน้น้อยได้อะไรกอลิงเราไม่มี้บานนี้สิจะหมอย 妈，我来点。 ไม่สะาดเนยเออปลาเอยได้อีกแล้ปนะีปลาเ่าขาวหนูหุ่นดิที่ไปนั่นเองอที่กระดาษะเข้ามด ได้ปย่าป่าอ่ะมานแท้โอ้วิงมานได้อ่าลิงได้ป่าเอาเลยจับได้เลยยิงไรจะกุ้งได้ต่กไปตัวลิงน่าไปนตัวนึ่งมดอีทช้งนิ่งดาคอมได้ อบุลอามาเลถ้าไปมางยิบ่นอันเป็ดเหรอไปมังไปาางมางเลยมงก็ล่ใครลมล้วล่าไปอแต่มันเห่นกุ้งด้วยุ้งตุ้งกระ

กุ้งกระทืบมังลามได้มนี่ได้ <c oughs> ไปเที่ยวที่แล้วกันม,มังฉลามเดี๋ยวไปเล่เาอาวเลยมเหรอทองทางทางมือู่ดเออกุ้งเทกมักเด็กไกด้ อ้าวลิงขอลิงหนิงช่วอิงจันนี่หิ้วลิอ่าวาวถึงบังคฮอเลยนี拜拜่ขึไปเบิรเลยอยา่ชดเดกได้ฮ่าถือแล้วลิบนไล่้ลินี่บโดไตินบล้เนี่บเห็นบ่นลินาประเนกันฮามุนิมุนิเหนบ่กุ่นี่มาล่พี่ต้องเห็นบ่ ปะแตลไ้วนบามาเร่ปาโีปลาปลาสีปลานีชินะชินคือปาอันนปาโอ้ปลากระแต้ยไออไกปลาเปลย์ายพี่เรอยู่ไทอ่ด้ฟุ้งก็มีได้ปาเพราะ

มืเลยไอ้ช้อนมดตรงนี้มดแล้วม้าตรงนี้เนี่ยเฝ้ามันม้าก่อนมันไปมัน่ทนได้ขาวคอมดียวมันยังูนักแล้วนคอมนักแล้วนนักกระคองเลยมังงี่ม

ลบเป็นเม็ดลงสอเน่ยดูกอวบได้ยี่ลงน่ำเด้อรัดรัดทำไม่อยู่ไหมโออซูแล้วเลยเอาลมน้อยเดียวนึงกระแตบคุกเจ้าเด้อรัดอีกแค่ติ่งไปไปไปเร็อ๊ยสาบดัง หลุด่างนี่เม่หลุดตังนนเด้ไม่หลุดทุกอนบวั้งือเลยห่อเลยตัง้นเดาเด้งฮ่าฮ่าฮ่าียปลากมปลาขาวเ้อย ชิตโต๊โต๊ะ,น,ตะตนี้ใหญ่นี่ป่าทางมือบดทอกุง้งตัดผ้ามาตอนนี้ก็มือแล้วพี่น้องเลยกำลังซ้อนกําลังคาดผัดล่มฝนมาโอ้อะมืดฝนลมก,ก,อก็อุกออยู่ก็เลยมือแล้วตอนนี้ค่ะป่าก็ะได้อยู่ พอกินคงเม็นสรวงทลาไหร่แล้วพอไดป้ปิ้งกุ้งก,ก็พอได้น้อยหนึ่งญาติลมฝนครบมือ,ม,อมือหน้ามาแก่โตไหมสัดภาพมาตอนนี้ก็ฮอเฮดเลยพี่น้องอันนี้กุ้งที่ฮาซโซนก็ได้เท่านี้แหละลมมิดทั้งกุ้งทั้งป่าทั้งหอยมีคมมืดเดี๋ยวห้ามาเทอบ้างมันนี่ทำเลดยดอกนี่นี่จะเครื่องดําอุ้ย ปลาดองปลากระดัมอันนี้ปลากระเตบซ้อมกำลังอันนั้นผัดลมฝนมากำลังถึอตักตูเลยสามตูนํำก็เดินได้ยักตูปลากระเตบบสี่ตูห้าตูก็ได้ห้าอันนี้ปลาข่าเ้ยนี่หกตัวนี้ตัวที่หก พวกตัวนี้ชนนี้ประข่าทั้งมดลมมิดทั้งป่าทั้งหอยชุยหลายก็มีแต่หอยเก <ab> ็บหอยเอาเมือเลยกุ้งก็ได้เท่านี้เลยพี่น้องเ้ย มาได้โกยมาได้สลูชล,ล,ลายไปเลยงั้นนี่เอโซนบัวพัดได้หึงเนาะลมฝนมาก็เลยพากันมาก้อนไปก็เอาลานไปนั่มยานไม้หักยานพี่เิรอก็เลยพากันมาอันนี้ของสาวดาวเดี๋ยวสิเถาะเบิ่งขอพี่นางมาเนี่เด้อเหาะเถาะเบิ่งของพี่นางก็เนอะโอ้เราได้หลายได้โอ้ยขู่กระสีคว่ำม,มาเนี่ยก็เราได้พัง,งด่าปุ๊บนี่ปลากระลายของเพื้นนะ นั่ง่นวางสลับนะนะได้ลายนั่งด่าได้ตัวนึงป่ากระแตบชินับเบอร์ล้านี่สรุปเลยกะกุ้งกันได้ทำนี้อะไรพี่น้องเลยพอได้ก้อยอยู่นี่กุ้งนี่ป่ากระได้สองคนห่มกันได้โมเมของผู้เดียวเด้อของสาวดาวได้แล้วกะพี่นางได้ได้ทำนี้แหละ พอกินคันแมนยูหงกว่นนี้เธอ,อคือสิได้ยูสำหรับวันนี้ก็รทำานี้และพี่น้องเละทีดาวขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย